สาระบ่ค่อยมีผีบาไปวันๆครับคลิปนี้สหายคารวมตัวกันความมันจึงบังเกิดย่างจิ้นงัวซาจิ้นงัวสดๆคลิปนี้จะม่วนจะงั้นจะกรูแต่ละคนจะเลอะจะเพ้อขนาดไหนรับชมกันได้เลย มาครับมาครับมาครับ สหายคารวมตัวกันทำแล้วครับ เกมบันฮุย ก่อนจะไปฮับชมผมขอฝากสนับสนุนทุนในการย่าคลิปให้เพจเอาหยังมากิ๋นแลงสั่งซื้อพริกลาบไปย่าลาบลูซาบานเฮายำกบยำไก่หรือเอาไปย่าเมนูอาหารเหนือได้หลากหลายขนาด250 กรัม 80 บาทการจัดส่งเริ่มต้นที่40 บาททักแชทสั่งซื้อที่เพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยครับ ผักกับพร้อมพริกลาบพร้อมนะครับรอจิ้นเดี๋ยวนี้นะมาแล้วผมโอ
เฮ้ยล้อไปเหมือนเป็นไก่
้นี่ฮะ
ของแท้
สั่งจิ้นนะครับจากเคียงประธานแย้มานะครับเนาะสหายคารวมตัวกันครบแล้วครับกี่ได้คนรอกันมาครับนี่นะกลัว
ล้อไปเหมือนเป็นไก่ ตับกับผมสดๆเลย
โอ้
ยอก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 
จิ้นประธานแย้มนะครับ
แล้ววันนี้เขาจะยังไง
วันนี้จะหลายเมนูอยู่ครับเนาะโอ้โห
เอาซี่โครงเหรอย่างเหรอ
เอ้ยเสร็จแล้วกัน
โอเคนะ เบาเบาโอ้
ยังครับผม
ทานยำแดงกันด้วยนะ เบียร์บันทุ่งกันมานะครับนี่นะรวมทีมงานแล้วครับสายคากลัวครับกวน
เข้าปากเลย
กวนกวน อันนี้เอาไว้ยางครับผม
จากหลังนั้น
อันนี้กระดูกซี่โครงครับผม ยางหอมขนาดเฮ้ย มาครับผม ซอยน้อยๆครับซอยบางๆนะ ยางหัว
ใส่เป็นจะ ไม่กินขี้
ไส้งัวปันจักไข่นะครับนี่ดอก
สุดยอดครับ
มาครับอันนี้มักเกลือเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะไปย่างครับผมหอมซอสหอมซอสครับนี่ปลาทอดนี่กินบะม่วงดองกับพริกลาบครับผม
ซอยนะซอย ซอยนี่มาสักตีนละมาตีนมะม่วงหน่อยนะ
ดอก
เยอะเร็ว
เอาซอยซอย ขอสุมาบียังครับสุมากินสุมาเขียงสุมามิด
ครับผม
โอ้สุมาสลาเบีย
สลัดเบียร์ เอา
จอนมานี่ตักอย่างตึงได้เนาะ
ก็เอาคืออันนี้นี่ เอาดีๆ
ตะวันมันตุกดีเรียมได้เนาะตักผิดตักถูกแล้วครับมาสู นี่หัวใจครับหัวใจมีดวงเดียวเนาะ
หัวใจมีให้แค่เธอ น้ำจิ้มน้ำจิ้ม นี่พริกลาบกินกับอะไรก็อร่อย
นั่นล่ะ
อันล่ะ
ดีงัวแต่เอาอย่างมากี่แรงครับสโนไปครับผม เอาเนี่ยเอง งอกเอง เอาอีกโอเค ไปเลยครับไปเลยครับ
เดี๋ยวบนหัวเน่าจิ้มพอเฮ้อ
น้ำได้กันนี่ เยี่ยมันทุ่งครับผม
เดี๋ยวมันดุง ตัวมาเด้อ
เอา
ตัวผมคือ
มีอย่างเงี้ยครับนี่ถ่ายตัวเก่าเลยครับ
โอ้เอาเฮ้ย สวะลงไปมาครับตับสดๆนะครับนะโอ้นี่ฮะ น้ำเพี้ยนะครับเนาะ จีเลยครับ ขมๆหวานๆเหมาะ
บ่ได้ น้ำจิ้มเขาล้ำเขาเนี่ยแล้วมันบ่พิษผาดไงมันถึงเกิดจับไง
ดู
ก็สกะ
หวานๆเนาะ
เอาเนาะ
หวานขมดีว่ะมันหวานเมนูต่อไปนะครับเนาะซาครับผมซาสักน้อยพอละ
หวานขม
ใส่ยาง ใส่เพียจี โอ้หอมซอสหอมซอสใส่เพียจีนะครับเนาะ เดี๋ยวมันทุ่งไหม
ไหน
ฮะ
กับแกม
ไงนี่
แกมเนี่ย
ฮะ
กับแกม
กับแกม
เนี่ยสุดยอดแล้ว
เหมาะ ยอดแล้ว ย่อ สดๆนะครับเนาะ
เดี๋ยวซอยบุญหมดก่อน สุกแถมแล้วครับ
ปลาโทษอันนี้สีจะมาอย่างก็ กบอย่างอื่นหมดเนาะ หอมไหม
หอมสวยครับ ซอยซอยซอย
นี่เหรอซอยอยู่เนี่ย
ซอยอย่างนี้ซอยคันใด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ขอซอย
จะไปซอยหนาๆซอยหนาๆหน่อยตับนะ
ท่านแยมซอยจะไหนครับ
ตับหนา
ขอซอยของให้จ้างขอซอยของให้จ้าง
ต้องเป็นติ้งก็หนา
หนาๆนะครับเนาะ
ไอ้ยังอย่างน่ะ
ฮะ
ไอ้อย่างน่ะ
ก็ลองซอยยังเปิดหน่อยกัน
เอ๊ะ
มาจะโคงจะไข่นะครับเนาะพริกขี้หนูพริกแหนมหัวครับเนาะพริกสดนี่แหละใส่ไป
อ๋อ
มาครับขนซากันแล้วนะครับเนาะ
เสียไหลน้ำไหลครับ
โอ้โหอย่างภูเขาไฟเนี่ย
เฮ้ยเสียงแงบดู
นี่ครับนี่
เกลือครับกลับไอ้กลับ
ใส่หลามใส่ทรายมะนาวนะครับเนาะใส่รูซ้ำ
เสียงมาน้อยเสียงมาน้อย
ถ้าขาดดีนี่มันล้ำนะครับ
ครับผม
ดีเอาอย่างมากินแรงเหมือนกันครับ
ครับผมลาบเลือดนะ
รับ
โอเกมบ้านห้วยบอกว่าลาบเลือดก่อนนะครับ
น้ำเพียคุ้นๆครับ3 จ้อนแม่
ไม่ใช่กันน้อยนึง มาครับมาครับมาครับกรูพร้อมกันครับผม
ดูเลย
เอา มาครับนี่หัวใจนะครับเนาะ
ดื่มจางแต่เอ็ม หัวใจนั่นเพียเธอ
นี่นะ
แต่หัวใจไอ้เนี่ย
เอาปากเอง
เพียซอย
โอ้ซอย <laughs> อย่างวะ
เอาเป็นน้ำ
เกิดแดงนี่นะครับเนาะ สีสันสวยงามซ่าน้ำน้อง ดู
หูดเน่าครับ
เสียงดังฟังชัด เป็นนะครับเป็นนะครับเป็นนะครับ จาง
ยังเก้า
ยังเก้าเลยเหรอ นี่ครับปลาขัวมันนี่เนี่ยได้สุดยอดมาเลยไม่เดียวเนาะ ล้ำเลยอ่ะ
รู้ครับ
เอาอย่างน้อยเนาะแรงอ่ะ
ครับ
อยากจนกันนะดอนนะ
จะอยากจนกับดอนนะครับเนาะครับอย่างก็ต้อมเต็มพะเยาเราล้ำเนาะ เม็ดนาครับเม็ดนา สุดยอดครับผม
หมออยู่นะ
มาเนาะ
มาบอก
คนละสีกันเลยเนี่ยเนาะไอ้
เนี่ย
ถามหน่อย
ป้าใส่ของดีครับ
สุดยอดเลยครับ เป็นไงครับ
เบียร์บันทุงบอกว่าผมขอฮูดเน่า ของแต้
เน่าครับผม
มักพักเขาต้องเดี๋ยวดู
น้องผมมักของแต้ครับวันนี้นะ
เทใส่แก้วแน่นะโอ้นี่ลูก
เอา
สุดยอดครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะจบไปเดี๋ยวนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับ นี่เหรอซอยอยู่เนี่ย
เอ๊ะ